สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะทุกคนเป็นคลิปที่เราจะมาบอกเทคนิคในการดูห้องวัวว่ามันจะแตกหรือว่ามันจะแดกเรานะคะเทคนิคนี้เราใช้อยู่เป็นประจำในการที่เราเข้ามาเล่นห้องวัวนะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะเราก็ไปจำเพื่อนมาอีกทีหนึ่งและเราใช้มันค่อนข้างที่จะได้ผลก็คือ เช็ควัวกระโดดครั้งแรกวิธีการนี้คือเราจะเช็ควัวกระโดดครั้งแรกปุ๊บถ้าครั้งแรกกระโดดครั้งแรกมาเนี่ยไม่ได้คูณ10มีโอกาสที่เราจะโดนแดกค่อนข้างสูงและแล้วมันจะไม่ได้คูณ1ิบแบบต่อเนื่องเว้ยเออแต่ถ้าสมมติวัวกระโดดครั้งแรกมาปุ๊บได้คูณ10เนี่ยมีโอกาสที่เราจะแตกค่อนข้างสูงดังนั้นเวลาเราเข้ามาเล่นห้องวัวทีไรเนี่ยเราก็จะเช็ค จากการที่มันกระโดดครั้งแรกถ้ามันกระโดดปุ๊บและนะคะเราไม่ได้คูณสิบตั้งแต่ครั้งแรกเรามักจะออกไปเล่นห้องอื่นเลยนี่คือ,เ,อ,อเทคนิคที่เราใช้อยู่นะทุกคนขาก็โปรดใช้วิจารณญาณน,นะคะใครที่นะคะออชอบเล่นห้องวัวก็นำเทคนิคนี้ไปลองใช้กันได้แต่ที่ที่มันยากก็คือ เราจะทํายังไงให้อีวอัวมันกระโดดนี่แหละเออเรา,อาถอดใจทุกทีเลยแบบเล่นๆไปแล้ววัวแม่งไม่กระโดดสักทีนี่แหละก็ออกได้นะสมมติเอาง่ายๆเลยทุกคนเติมมาห้าร้อยเนี่ยห้าร้อยเล่นเบ็ดห้าบาทนะถ้าเอาวัวรกระโดดว่ะทุกคนอ่ะดูเลยเนี่ยดูเลยเล่นเบ็ดห้าเล่นเบ็ดห้าบาทนะหมดไปสามร้อยแล้ววัวยังไม่มาเนี่ยให้ออกได้แล้วนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้คูณสิบหรือเปล่า อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราได้คูณ10เนี่ยโอกาสที่วัวกระโดดครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะได้คูณ10มีโอกาสสูงมากทุกคนจริงเอาหนูว่าจะกระโดดต่อเนื่องเห็นไหมเห็นไหมนี่ทุกคนมันจะมีโอกาสที่แบบจะแตกต่อเนื่องแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คืออยู่ต่อได้อยู่ต่อเลยได้ไหมนะแต่ถ้าสมมติครั้งแรกปุ๊บแม่งโอ้โหพาเสียเซลเลย แบบไม่ได้คูณสิบอะออกไปเลยนะทุกคนแต่ถ้าไม่ได้คูณสิบเราแบบได้ทองเรียงกันเหลือแค่ช่องเดียวอะไรแบบนี้ก็คือก็คือแตกดีนะอย่างนั้นนะเออไม่ได้คูณสิบหมายความว่าแบบได้ตัวถูกถูก,ถกอะไรแบบเนี้ยตัวถูกถูกได้ประทัดเออผสมซองเงี้ยถ้าถ้าทองเรียงกันทุกช่องแต่เว้นไว้ช่องเดียวอันนั้นแตกนะทุกคนไปถอนอันนั้นไปถอน <laughs> เออลองดูลองดูนะอันนี้เป็นเทคนิคที่เราใช้ทุกครั้งที่เราเข้ามาเล่นวัวเราจะเช็คแบบนี้ทุกคนดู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 ด,ด,ดูโอ้โหนะฮะอันนี้ไม่ได้วัวกระโดดนะมันเข้ามาเองประทัดเดี๋ยวมาดูกันถ้าวัวกระโดดอีกทีกระโดดดีให้เขาดูหน่อยเออกระโดดแล้วทุกคนดูดูดูนะดูครั้งนี้นะครั้งที่สอง,งน่ อย่าให้เสียชื่อนะกับเทคนิคนี้หุยท้องทุกคนขอแค่สองแถวพ่อว้ายเนี่ยอย่างนี้คือแตกอย่างนี้คือไป้องทุกคนสวยงามทุกคนขาดช่องเดียวอะคิดดูดิเสียดายเนาะเนี่ยอันนี้แหละท้องที่เราบอกอ่ะว่าอันนี้คือแตกอันนี้คือไปถอน ดีงามทุกคนถ้าได้แบบนี้คือไปถอนนะคะเออทองแบบนี้ได้นะเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะแตกสูงถ้าเราเข้ามาเราแบบคูณ10ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะถ้าไม่ถอนก็เล่นต่อถ้ามันกระโดดมาอีกครั้งหนึ่งก็มีโอกาสที่จะได้คูณ10อีกครั้งหนึ่งนะแต่แนะนำให้ไปถอนก่อนเถอะเนาะแล้วก็ค่อยมาสู้ใหม่เข้ามาอีกรอบหนึง่งก็สู้ได้ทุกคน ก็ใครที่ติดตามกันอยู่นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับเรานะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้านะคะได้แบบนี้แล้วก็รีบไปถอนกันเนาะทุกคนแล้วก็ใครที่นะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะมาทำให้ดูว่าถ้าสมมุติมันไม่ได้คูณ10เนี่ย และครั้งต่อไปมันจะเป็นยังไงมันจะดูดเราแบบดูดแบบดูดจริงๆอย่างที่เราเจอเนาะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะใครมีเทคนิคดีๆดเทคนิคเด็ดๆพิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวรอบหน้าก็จะทยอยทำให้นะคะมีเพื่อนมาบอกแบบเทคนิคค่อนข้างเยอะมากๆเนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะในรอบหน้าสำหรับรอบนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนฝากเทคนิคนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ